สวัสดีเจ้า วันนี้แม่ย่าก็จะหื้อผ่อในก๋านหมักป๋าเนาะ ป๋าฮ้านะเจ้า ป๋าฮ้าปลาร้านะ เป๋นสะใภ้อีสานต้องทำเป๋นนะเจ้า นี่ป๋าฮ้าตี้หมักใส่ข้าวคั่วเรียบร้อยนะเจ้า แกบนะเจ้า แกบผสมข้าวคั่วนะเจ้า แกบรำอ่อนๆ นั่นนะ ภาษาไทยเปิ้นว่ารำ รำข้าวนะเจ้า รำข้าวอ่อนๆ เฮามาบดมาปั่นหื้อแหลก แล้วเฮาก็ใส่หมักไว้นะเจ้า มาเดี๋ยวนี้เริ่มเป๋นป๋าฮ้าแล้วนะเจ้า เอาป๋ามาหมักเกลือไว้ แล้วก็พอมันได้ตี้แล้วเฮาก็เอาข้าวคั่วใส่นะเจ้า ข้าวคั่วใส่เนาะ เอารำกับข้าวคั่วโขลกใส่ ปั่นใส่เนาะ มันก็หอมเลย คราวนี้แล้วเฮาจะปรุงแต่งรสชาตินะเจ้า เคล็ดลับแห่งก๋านตี้ว่าเฮาจะหื้อป๋าฮ้าเนี่ย มีรสชาติอร่อยนะเจ้า เฮาทำเองเนี่ยมันจะสะอาดเนาะ เฮาก็ เคล็ดลับของมันก็มีสับปะรดนะเจ้า สับปะรด เฮาเอาสับปะรดดองไว้เลย หมักไว้เลยเจ้า เผื่อน้ำหวานของสับปะรดน่ะ มันจะได้เยียะหื้อป๋าร้ากลมกล่อมนะเจ้า หมักสับปะรดไว้เนาะ แม่ย่าก็จะหมัก เอาใส่ไว้เลยเจ้า สับปะรด เฮาเอาเปลือกมันน่ะเจ้า ปิดไว้เลยเนี่ย เฮาเอาเปลือกมันเนี่ย เปลือกสับปะรดน่ะเจ้า ตี้เฮาปอกสับปะรดทำความสะอาดหื้อสะอาดเนาะ สะอาด จากป๋าฮ้าตี้เฮาใส่ข้าวคั่วใส่หยังแล้วแล้วเนาะ เฮาก็เอามา สับปะรดมาหมักเอารสชาติมันเนาะ ลดก๋านใจ๊ผงนัวเนาะ เวลาเฮาทำส้มตำหยังมันก็จะ น้ำสับปะรดตี้หวาน มันก็จะลงไปนะเจ้า เปลือกสับปะรดนี่ปิดด้านหน้าไว้นะเจ้า ล้างสะอาดแล้วเนาะ ล้างสะอาดแล้ว แม่ย่าล้างสะอาดแล้ว มาน้ำสับปะรดมันออกแล้วมันจะหวาน ปิดทิ้งไว้ เวลาเฮาจะเอามากิ๋น เฮาก็จะค่อยๆ ตักออกมาทีละหน่อยเอานะเจ้า แต่ก็เอาเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยมาฝากนะเจ้าเนาะ วิธีก๋านตี้ว่าทำปลาร้ากิ๋นเองตี้ว่าน้ำกลมกล่อมน่ะ เฮาบ่ต้องได้ใส่ผงชูรสนักเนาะ สวัสดีเจ้า